เข้าป่าเก็บเห็ดเช้าวันหยุดครับ มื้อนี้ก็วันเสาร์ที่เจ็ดเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ช่วงนี้เห็ดก็ยังออกอยู่เด้อครับ มามามาเก็บเห็ดนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ เข้าป่าอีกแล้วครับนี่ เพิ่งเลิกงานเนาะครับ เลิกงานมาแล้วก็แต่งตัวเข้าป่าอย่างเดียวเลยครับนี่ช่วงนี้ เห็ดมันก็ยังออกอยู่เนาะครับ มามามาลุ้นนำกันนี่เห็นบ่ พ้อละครับ เห็ดตะไคร้ดอกบานครับนี่ อืม ดอกบานงามๆเลยครับ ดอกหนาๆแน่นๆเลยครับช่วงนี้ กลิ่นหอมหอมครับ พุ้นดอกหนึ่งอยู่ใต้เงาไม้ครับ หม่องนี้มันก็ออกเป็นประจำเด้ มายามใดก็ได้ยามนั้นครับนี่ บริเวณนี่ พุ้นน่ะ ออกอยู่หม่องโล่งๆกลางแจ้งเลยครับ อืม ดีนะบ่มีคนมาครับ คันแม่นคนมานี่หม่องนี้บ่เหลือครับ ดอกนี้บ่เหลือ นี่ดอกหนึ่ง อืม ดอก ดอกกำลังสิบานตัวนี้ งามคัก พุ้น พ้ออีกแล้ว ป๊าด แต่สะอ่อนเนาะครับ เห็ดตะไคร้แหม มีฮอดดอกตูมครับ ดอกตูมดอกน้อยๆซะล่ะ อืม ตัดเอาโลด พุ้นน่ะ กะบ่คิดว่าสิได้เก็บเห็ดเนาะครับ เพราะว่าดินมันแห้งแหม พุ้นน่ะ ป๊าด ดอกตุมุตะมิเลยครับ ดอกใหญ่เนาะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ดอกนั้นบ่เอาดอกปล่อยมันไว้ มื้อรุ่นมาค่อยมาเบิ่งใหม่ นี่แหละครับ ดอกเห็ดก็จะประมาณนี้เนาะครับ มันสิดอกบ่ใหญ่ดอก เพราะว่ามันเห็ดหน้าแล้ง นี่เห็นบ่นี่ ส่ำนี้ก็อยากบานแล้ว <laughs> เก็บเอาคือเก่า อืม สองดอกติดเลยครับ เทิงดอกตูมดอกบาน แต่สะอ่อนเนาะครับ ดอกเห็ดแหม พุ้นพุ้น อยู่ทางหน้าข่อยเห็นบ่ อืม ดอกบ่ใหญ่ดอกครับ เก็บเอาคือเก่า เพราะว่าช่วงนี้เห็ดมันหายากเนาะครับ เบิ่งได้ล่ะครับ มันๆเลยครับ <laughs> เบิดป่าบ่มีผู้ใดมาดอกครับ มีแต่ข่อยผู้เดียว มายามใดก็ได้ มาตอนสายๆก็ได้ เพราะว่าข่อยก็เพิ่งเลิกงานเนาะ พุ้นน่ะ อืม ดอกงามคัก ตอนก่อนสิมานั่นคิดอยู่เด้ เอ๊ะ สิไปดีบ่ เพราะว่าอั่นมันก็ดินมันแห้งเนาะ บ่ก็มาฮอดแล้วก็บ่คิดว่ามันสิได้เห็ดล่ะครับ นี่เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ ดอกนี้ก็ดอกงามคัก ดอกสีแหล่ๆซะล่ะ ส่วนหลายมันก็จะออกแต่เห็ดตะไคร้เนาะครับ พ้ออีกแล้วพุ้นน่ะ ออกอยู่หม้องอันซอกโขดหินครับนี่ ป่านี่มายามใดบ่ผิดหวังเด้ ป่าประจำข่อยเด้นี่ มันเป็นป่าชุมชนครับ ป่าติดหมู่บ้าน ครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเนาะครับ นี่ครับสำหรับเห็ดเช้านี้ครับ เบิ่งแหน่ล่ะ มีแต่เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ล้วนๆเลย ได้ครึ่งกะตาเลยครับนี่ หมานๆเลยครับก็บ่คิดว่าสิได้เห็ดเนาะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ